โอเค มาตะลุยต่อกับด่านฮัตเทพนะครับผม
มาเลยมาเลย
ไปเริ่ม <coughs> รอฮะ โอเค
เริ่มเกม
โอเคครับ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
โอ้โหไวอลิสนะฮะเจอไวอลิส
ได้เล่นเป็นคนที่สอง
อะไรวะ เดี๋ยวดูเขาครับว่ามีอะไรมั่ง โอ้โห
Double 8
นะฮะ ไปเลยนะครับ
ตาฉันแล้ว
โหดว่ะ
6
ถ้าทางโหดอยู่นะวันนี้
6
โอ้โห แม่งยึดเกาะไปแล้วอะ
ตาฉันแล้ว 5 7
เราต้องสู้กับไวอลิสนะครับ ซึ่งไวอลิสก็ โอ้โหโหดอยู่นะประมาณนั้นโหดมากโหดจริงจริง
ตาฉันแล้ว 11
จะไป10แม่งไป11โอ้กูอยากไป11แม่งไป10อ๋อ
9
ยึดเกาะครับว่าแล้ว <coughs>
ตาฉันแล้ว 9
แต่กูไม่ได้เห็นในเกาะเลยสักนิดเลย นั่นไงแพ้แน่เลย เอาไปแล้วอะ
ตาฉันแล้ว
เร็วมากอะ
Double 12
เนี่ย กูแม่งตกเกาะไอ้สัส
ใช้การป้องกันไหมไม่นะ
เบิ้ลฮะ double แล้ว
6
ไม่ได้ double หรอ <coughs> ต้องไปได้ฮะดักเกาะก่อน ไม่งั้นเดี๋ยว เอาตังค์ไปด้วยนะ เร็วมาก
ตาฉันแล้วจากพระเจ้า
ไม่ได้เฮ้ย10 10 10 โอเคครับมาไม่ได้แดกไม่ได้แดกครับ
10 6
<coughs> ไม่ได้แอมฮะแต่
สุดยอด พื้นที่ถูกตาฉันแล้ว Double 2ตาฉันแล้ว
<coughs>
5
สองให้กูอีกไม่ได้ได้ไหมเนี่ย
ใช้การป้องกันไหมไม่นะ11
ลูกเต๋าโหดนะ
ตาฉันแล้ว8
โอ้ยอยากได้สองแม่งก็ไปแปะเด็กเร็ว
5
โอ้โห โอ้ my god yes
เจ๋งอะ พื้นที่ถูกตาฉันแล้ว7
เก้าเลยสิไอ้ ควบคุมลูกเต๋าแม่งกากมากครับผม นี่84ใช่ไหมเนี่ย84เนี่ย
ตาฉันแล้ว
<coughs> ทอยน้อยแม่งไปมาก
10
นั่นไงทอยน้อยแม่งไปมากโอ้ย เอาให้ตายเถอะ
Double 10ตาฉันแล้ว8
มึงสีให้กูโอ้ย กูรู้แล้วไม่เป็นไรโอ้โห no no แล้วกูคงไม่ได้ อย่าไล่เหอะเชื่อกู
ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
เยี่ยมฮะไม่ได้อดไลน์แล้ว
Double 4 ใช้การป้องกันไม่นะ ยึดพื้นที่ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค7
<coughs> Triple แล้ว
10
โหเอาอีกแล้วไปอีกแล้ว
เย้
โอเค
พื้นที่ถูกยึดไปแล้ว ตาฉันแล้ว6
เกียน โอ้โห อะไรวะ
ได้พรจากพระเจ้า
อะไรวะ มันคืออะไรวะมันคุมลูกเต๋ากากมากเลย อะไรอะ
สร้างแลนด์มาร์ค
โอ้บินอีกแล้วโอ้ไม่ใช่
ตาฉันแล้ว
เอาบินเว้ย เนี่ยไม่กากมากเลยควบคุม
8
<coughs> คือ
ตาฉันแล้วเป้าหมาย
มันยกเหรอ ข้ามเถอะไม่ข้ามไว้กู
ใช้การป้องกันนะ
โหแม่งไม่ข้ามว่ะ
ใช้การป้องกัน
โอ้ยแม่งไม่ข้ามไอ้สัส มีไว้ทำเพื่ออะไรวะไอ้ skill
เจ๋งอะ
เนี่ย
ตาฉันแล้ว
มีเพื่ออะไรเนี่ย โอ้ย กูระเบื่อ
หก
ทอยน้อยไปมาก
ไม่นะ สร้างแลนด์มาร์ค
เฮ้ย เหนื่อยว่ะ
ตาฉันแล้ว
เออ เยี่ยม
ไม่นะ
เออ จบยัง เกือบจบเกือบจบ
สร้างแลนด์มาร์ค
เอาให้จบฮะ เอาให้จบ
หก สุดยอด ตาฉันแล้ว
เอาแล้วไง ช่วยหน่อยนะ เยี่ยมฮะ ปิดเกม โอ้ย ชนะหมดเลยฮะ ลูกตา ไวลิสชนะ ดาร์คไซเฟอร์ชนะ โอเคครับ ก็จบคลิปกันเพียงเท่านี้แหละ โอเคครับ บ๊ายบาย